นี่ค่ะมีเลขบัญชีหมดเลยชัดเจน แสดงว่าต้องเป็นข้อมูล รวมเป็นหนึ่งคนอยู่ค่ะไม่ใช่คน
อ๋อโอ เค
สันติภาพ
วันนี้มาโรงพักมาเรื่องอะไรครับ
พอดีว่าน้องแนนมาแจ้งความเจ้าลงบันทึกประจำวันไว้ เพราะว่าพอดีว่ามีคนปลอมเพจน้องแนนเชียงใหม่เจ้า แล้วก็เอารูปน้องแนนเจ้าไปเหมือนกับว่าไปโฆษณาว่าน้องอ่ะเป็นฮับงานเอ็นฮับงานกินข้าวฮับงานเนี่ยเจ้า แล้วก็มันมีหลายเพจมากที่ปลอม แล้วก็หลายเฟซบุ๊กเจ้า แล้วเลยทำให้น้องอ่ะเกิดความเสียหาย แล้วเปิ้นก็มีเหมือน FC อะเจ้า หรือว่าผู้เสียหายเปิ้นก็แจ้งมาว่าแบบว่าเหมือนกับโอนเงินไปให้คนชื่อจอยอะเจ้า แต่ความจริงมันจะเป็นน้องกะมันก็มีหลายแบบเยอะมากเลยอะเจ้า แล้วก็ยังมีแบบหลายอย่างเลยที่แบบว่าน้องไปเกี่ยวกับแบบเว็บนั่นเว็บนี่อะเจ้า แต่ความจริงบ่ได้เป็นเพจของน้องแนนเชียงใหม่เลยเจ้า
เท่าที่นับดูรวมแล้วกี่เพจครับที่ปลอม
ในเพจน้องแนนเชียงใหม่นี้มีประมาณ4เจ้าที่ปลอมไป4เพจ แล้วก็จะมีเฟซบุ๊กส่วนตัวแหมเยอะเจ้า คือมันจะมีมาเรื่อยๆเจ้า คือแบบปลอมนานมากแล้วแบบมีผู้เสียหายเยอะ แล้วตอนนั้นน่ะน้องก็แบบด้วยความที่แบบเจ้ามันโต้คือแบบอยากที่จะไปบอกใครแล้วอย่ามันน่าเกิน แล้วพอดีว่ามันมีผู้เสียหายเยอะไอ้เจ้าน้องก็เลยว่าเรามาลงบันทึกประจำวันไว้ดีกว่าว่าเป็นหลักฐานว่าคือน้องแนนน่ะ บ่ได้แบบว่ามีเพจเดียวชื่อเพจน้องแนนเชียงใหม่เจ้าไอ้เจ้า นี่อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ล่าสุดแต่คืนเจ้า
ขอดูนะ
ว่าเหมือนกับต้องสอบใบขับขี่ แต่ว่าสามารถมาทำใบขับขี่ได้อะเจ้า แต่ว่ามันเป็นรูปน้อง แต่ความจริงนี่มันใจของน้องไอ้เจ้าแล้วก็มีคนหลงเชื่อไอ้เจ้า ตักไปแบบเยอะมากเลย แล้วเปิ้นก็ตักมาเต็มเพจน้องแนนเลย แล้วน้องมีความรู้สึกว่าน้องตอบปะตัน แล้วแบบว่าน้องก็เลยตัดปัญหาด้วยการที่มาลงบันทึกประจำวันไว้อะเจ้า สั่งซื้อพริกลาบแล้วก็อาหารเมืองหลายอย่างเลยเจ้า ซึ่งน้องก็เกิดความเสียหาย ถึงว่ามันเป็นยอดเงินมันเนาะมาได้นักเจ้า บางคนก็100 กว่าบาท200แต่ผู้เสียหายบางคนเยอะเปิ้นก็มาไม่มาแจ้งความเพราะว่าสตางค์เปิ้นคิดว่าสตางค์80 บาทสตางค์100ป่ายอะเจ้า เปิ้นก็เจ้ามันเตอร์มาเป็นอย่างเงี้ยแต่ทำอย่างอี้แล้วอ่ะมันมีผลกระทบอ่ะมาจากเพจน้องแนนน้องแนนไลฟ์สดขายพริกลาบเปิ้นก็มาซื้อ เพราะว่าเปิ้นบอกว่ามาหูว่าอันไหนแต๊อันไหนปลอมไอ้เจ้า เพราะว่าตอนนี้มันนักเกินไอ้เจ้า ขี่เจ้า
แรกๆเลยนี่ขายที่ขายโชว์ล่าสุดเลย
อันนี้ล่าสุดต่อคืนเนี่ยเจ้า
อ๋อนี่ใช้ชื่ออย่างอื่นแล้วคุณน้องแนนนะ
เจ้า อันนี้ล่าสุดต่อคืนเจ้า เจ้า แล้วก็มีไอจีมีเฟซบุ๊กส่วนตัวอย่างก็จะมีผู้เสียหายเป็นผู้ชาย
ลูกค้ากำลังพิมพ์มาคำว่าจอง
ขยายขยายขยาย เออ
เนี่ยค่ะ ลูกค้ากำลังพิมพ์คำว่าจองค่ะ เนี่ยค่ะ จองค่ะ คือโปรเนี่ยจะเป็นโปร 7.7 วันนี้คือเราจัดโปรพิเศษขึ้นมาเป็นการยืดผมถาวร ราคาพิเศษคือ 777 คือเป็นโปรกระตุ้น ลูกค้าต้องการจองนี้ เนี่ยค่ะ ยอดรวม 777 นะคะ โอนเงินเข้าบัญชีนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ให้ลูกค้าโอนเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ลูกค้าโอนเงินเข้าไปเสร็จ ลูกค้าสอบค่ะ แอบแฝงแบบร้านหมดเลย เนี่ยค่ะ ที่อยู่ของร้าน แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นสาขาหนึ่งก็คือสาขาวรุณตรงเนี้ยค่ะ ทักเพจเข้ามา คือลูกค้าสงสัยว่าใช่หรือเปล่า ทำไมขายเรื่อยๆ แล้วก็ขายโปรถูกๆ ใช่ 777
เสริมสวยทำอะไรบ้างครับ 777
ยืดผมอย่างเดียว